ครับ วันนี้พบกับช่องลูกตาโปรดนะครับบรรยากาศ ร้อนๆ วันนี้เรามากินของหวานกันดีกว่าตามนี้เลย คือร้านนี้ในเพจอ่ะเขาแนะนำนะมีคนแนะนำว่าสายหวานไม่ควรพลาดต้องมา
อยู่ที่ไหนครับตรงนี้
ตรงนี้อยู่ ตรง สะพานพระรามห้านะครับถ้าคนมาจาก ให้ดูแมคโครเป็นหลักแล้วกันแมคโครพระรามห้าเนี่ยมันจะอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามอ่ะใกล้ๆวัดใกล้ๆวัดสังฆทานนะครับร้านนี้อยู่ฝั่งเดียวกันวัดสังฆทาน
อ่า ยังไงเดี๋ยวเราทำแผนที่ให้ดูเนาะ
โอเค เดี๋ยวไปลองกันเลยครับผม
ครับ การมาที่ร้านครับข้ามพระรามห้ามาให้ชิดซ้ายเข้ามาเส้นในนะครับสังเกตร้านสามวันสองคืนเลยร้านสามวันสองคืนมานิดเดียวเองนะครับผม
มีโชว์ฮะมีโชว์ด้วยครับ มาลองได้
สแกนจ่ายให้จานก่อนครับ
ได้ครับ อันนี้เมนูอะ
หลากหลายนะครับ
สูงไปใกล้ๆอ่ะ
หลากหลายหลากหลาย
อันนี้แอบมากินกันหลายรอบแล้ว
อันนี้ต้องลอง
หม้อไฟแช่เย็นนั่งกินในร้านเนาะอันนี้
อันนี้เด็ดครับอร่อย
นี่ซุปเปอร์ไข่แข็งที่บ้านก็ชอบ
ครับ สายกะทิก็ดี
ไข่แข็ง honey toast
นี่กะทิก็ดี เยอะครับอันเนี้ย สายหวานต้องไม่พลาดต้องมาเลย สายเบาหวานอะ
ไอติมสาคูแคนตาลูป ไอติมถั่วแดงญี่ปุ่นไอติมไข่แข็งซอสไข่เค็มไอติมเผือก
สาย
เราจะมาลองชิมตัว signature ของร้านนะครับไอติมไข่แข็ง บัวลอยกะทิ มะพร้าวอ่อน โอเคครับรสชาติ กลมกล่อมดีครับมันๆ ดูชิม
โอเคครับได้มาแล้ว อันนี้คือ ไอติมกะทิราดราดซอสไข่แข็งแล้วก็ชีสด้วยนะครับคือ mix สองอย่างเลยไม่เคยลองลองแต่เคยลองแต่ไข่แข็ง
อ่า
ทางร้านเขาแนะนำก็ แต่ว่าวันนี้เราต้องซื้อกลับไปกินนะหรือไม่ก็ถ้าคนแบบกลัวละลายอ่ะยืนกินหน้าร้านได้ร้านเขาไม่ให้นั่งที่ร้านนะครับเพราะว่าอ่าเรื่องด้วยโควิด สิบเก้า นะอย่างที่รู้กัน ตามมาตรการ
ก็ถ้าใครจะมากินที่ร้านก็ให้กินนั่งร้านตอนหกโมงเย็นนะครับผม
โอเคครับผมหลังหกโมงเย็นอย่างนี้นะตามป้ายเลย นั่งทานได้เฉพาะหน้าร้านนี้เราก็ได้มารีวิว ร้านขนมหวานนะร้านนี้ร้านกลมกล่อมหนึ่งในสยาม ใครชอบเมนูบัวลอยไต้หวันหรือไอติมไข่แข็งมาลองได้นะมีหลากหลายเมนูมากนะครับ วันนี้ ก็ร้อนๆแล้วเดี๋ยวไอติมละลายแล้วเดี๋ยวเราขอตัวกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะพาไปร้านไหนแล้วก็เชิญติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองดู
เป็นไงบ้างรสชาติ
เดี๋ยวฟัน เย็น อร่อยอะกลมแบบว่า ชีสไข่เค็มอ่ะเออซอสไข่เค็มมันจะมันๆตัดกับชีสที่เค็มๆมันก็ลงตัวลงตัวเฉยลงตัวเฉยเลย ลองได้นะครับ
ลองได้นะ